สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเลสไทยฮิวแมนพูดไม่รู้เรื่องสักทีเฮ้ยลุงพีก็เล่นไปด้วยแปลไปด้วยพากไปด้วยครับเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยครับถ้าเกิดว่าลุงพีพากผิดแปลผิดยังไงต้องขออภัยเพราะว่าเล่นแบบเอ่อสมัย Let's Play แบบเมื่อก่อนครับและตอนนี้ภารกิจของเรานั่นคือ Alien Pool Party
Here we are, Crypto.
อ่าที่นี่นะคริปโตซันนี่ซันต้าบอริสตาก่อนอื่นเลยฉันอยากให้แกตามหา alpha male ของเมืองนี้ คนที่เป็นผู้นำของเมืองนี้เราจะได้รวบรอบรอบรู้ว่าที่นี่มีอะไรบ้างแล้วเราเราค่อยทำลายพวกมัน
Crypto.
คริปโตก่อนอื่นเลยนายต้องหามนุษย์ปลอมตัวก่อนนะเข้าใจหรือเปล่าล่ะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเห็นร่างจริงของนายนะ รับทราบคริปโตหนึ่งสามเจ็ด หามนุษย์แถวๆนี้ เดเดี๋ยวนะ มัน อะไรวะเนี่ย <laughs> พอก อะไรหรือคริปโตฉันสัมผัสได้ว่ามีเอเลี่ยนตัวอื่นมาอยู่ที่ดาวโลกด้วย มันเดินเหาะเหินบนอากาศเอาละทำให้ปวดหัวก่อนครับเสร็จแล้วเราก็สิงไปเลยเรียบร้อย เราก็เข้าบริเวณนี้นี่อะไรเนี่ย สวัสดีครับคุณตำรวจครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
You find. They
หา human ครับหามนุษย์
where the alpha
ใกล้ๆแถวนี้เอ้ยเอ้ยกดผิดกดผิดกดผิด เอ้าเวนเอ้ยกดผิด กดผิด สแกนค่ะสแกนสมองค่ะ สแกนสมองค่ะ ขอบคุณค่ะ อะไรวะสมองตำรวจไม่มีอะไรเลยเหรอฮะ
Scan any humans you find.
หาหาหามนุษย์หามนุษย์อ่าหามนุษย์หามนุษย์
Really love
เออไอ้คนดีจริงๆเลยอ่ะมีปาร์ตี้สระน้ำด้วยอ่ะ อะไรวะเนี่ย นี่แกมาเล่นอะไรกัน โอ้ย นี่เรียบร้อยโอ้นี่สแกนสแกน
Maybe I'll
มีจัดปาร์ตี้
pool party.
เออบางทีฉันอาจจะโชคดีไปร่วมงานปาร์ตี้สระน้ำอ่ะเขาเรารู้แล้วว่าพวกเขาจัดปาร์ตี้กันตรงริมเลเอ้ยริมสระน้ำเข้าไปไม่ได้ถ้าเกิดไม่ได้รับอนุญาตเฮ้ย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 เรียบร้อยแปลงร่างเป็นตำรวจ อ่า เสร็จแล้ว รู้ป่าวว่าที่นี่น่าจะเป็นพิธีอะไรบางอย่าง พิธีบ้าเขากำลังเล่นสระว่ายน้ำอยู่ เรียบร้อยไม่มีใครรู้เรื่องเอาละครับท่านนายกครับสวัสดีครับ ผมเป็นเอเจนต์ครับเรียบร้อยเออบางทีปาร์ตี้ริมสระนี้ เพื่อที่จะเบี่ยงเบนไม่ให้คนเอ่อได้รับรู้ว่าการบุกรุกของเอเลี่ยนนั้นได้มาถึงแล้วบ่ายอย่าพวกมนุษย์ดาวอังคาร
Pathetic.
ไอ้บาย ไอ้พวกนี้มันนิสัยไม่ดี ถึงเวลาที่เราจะได้เปิดเผยตัวจริงแล้วจัดการเลย พาพวกนี้จมน้ำครับอ้า อ้า อ้า ท่านนายกไปไหนนี่ท่านนายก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 มานี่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 พวกแกได้รู้ความความจริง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  อะไรอะไรฮะฮะไม่เปิดเผยเหรอฮะคนเขาจะได้รู้คนเขาได้รู้โฟมยางโฟมยางอะไรเล่านี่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 เจ็บไหมล่ะเจ็บเจ็บไหมล่ะอะไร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 เอาสมองมาก่อน เอาสมองมาก่อน มานี่เอาสมองมาถ้าเกิดโดนเอเลี่ยนอย่างเราปาไปปุ๊บ damage จะเท่าไหร่วะเนี่ย ปีโอ้ย ไอ้บ้าตายเลยโอ้โห แกรอดได้ยังไงนี่เรียบร้อย
Good work,
ดีมากเลยคริปโต ดูเหมือนว่าตอนนี้แกทำให้มนุษย์คนที่รักษาความปลอดภัยกำลังมุ่งหน้าไปหาแกปกป้องตัวเองให้ดีนายต้องใช้อาวุธที่ดีกว่านี้เพื่อจัดการซานต้าโมเดสตาตำรวจของพวกนั้นฉันจะปลดให้นายใช้รังแสงไอ้รำแสงพิฆาต Death Ray มันคืออะไรวะเนี่ย โอ้ปืนไฟครับ เราได้ปืนไฟมา เออ Disintegrator Ray เผาเผาศัตรู ไหนล่ะ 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 อยู่ไหนอ่านี่ไงนี่ไงปิ้ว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 โอ้โหเฮ้ยเผามีแต่โอ้ยเหลือแต่กระดูก ไอ้บ้าเอ้ย ดีมากเลยคริปโต ยิงได้ดี ตำรวจหยุดนะสวัสดีครับคุณตำรวจ นี่เปียงเปียง ยิงปืนนี้สมองมันไม่มันไม่หล่นเลย แต่มันกลายเป็นกลายเป็นโครงกระดูก ไหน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 ตำรวจมาตำรวจมา โอ้เสียดายพลังไซกิกของเราไม่สามารถยกรถได้ ถ้ายกรถได้นะ เฮ้ยมากันเต็มเลยมากันเต็มเลยมากันเต็มเลยเฮ้ยอึ๊บอึ๊บเฮ้ยแฮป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  เอาสมองมา เมืองนี้เพนนี่ไว้ขุมแล้วเว้ย
If you run out of ammunition,
ถ้าเกิดว่านายไม่มีกระสุนแล้วนะต้องรีบ transmog อ๋อต้องดูดดูดเนี่ยดูดดูดกระสุนทันกระสุน ดูดกระสุนดูดกระสุน อ่ามาเนี่ย อ่าต้องหาเป้าหมายครับต้องหาเป้าหมาย ต้องหาเป้าหมายแล้วก็เติมเติมเชื้อเพลิง ทำลายรถทำลายรถก่อน มี quest มี quest มาทำลายรถทำลายรถ ทำลายรถอย่าอย่า นี่เอามา ไม่ฉันกำลังมันอยู่เลย ดีมากคริปโต กลับบ้านได้แล้ว โถ่เอ้ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลับยานครับ Motel Party Madness ออกข่าวว่า เขาเรียกว่ามีการโกลาหลกันเกิดขึ้นนี่ก็ยังออกข่าวออกข่าวบิดเบือนความจริงไม่ออกความจริงเลยนะคนจะได้รู้ว่าเอเลี่ยนมาบุกแล้วอย่างว่ายุคนั้นโซเชียลยังไม่มีภารกิจต่อไปครับ New Mission Television of Doom เออมาละ
They don't look so tough.
ดูพวกมันไม่ค่อยแข็งแกร่งสักเท่าไหร่เลย
Deceive.
เฮ้ยอย่าให้ความจริงบิดเบือนสิเห็นไหมไอ้พวกมนุษย์ที่มีอารยธรรมเนี่ยมันกำลังควบคุมอยู่แปลกจริงๆเลย เออมันยากที่จะหลอกเราได้แต่เราต้องระมัดระวังเข้าใจไหม เราต้องระมัดระวังพวกนี้มันเฝ้าดูเราอยู่
Duck in here.
เอออยู่นี่ละเราจะเปิดเผยไม่ได้โอเค
Hit me.
ปรับขึ้นความถี่
Go for phase one.
นั่นก็เตรียมเต็มตัวสำหรับเฟสวัน เอ่อคนของเราอยู่ในสถานีละ
And the
รอคำถามคำสั่งอยู่
All queued up.
เนี่ยอยู่ในกระเป๋าเรียบร้อยแล้วทุกอย่างเรียบร้อย
T V messages. What'll Majestic think of
อืม แล้วยังไงต่อดีนะครั้งต่อไปอ่ะ
You know what a rhetorical question.
แกก็รู้ไม่ใช่เหรอความถามจะเป็นยังไงฉันก็ไม่รู้เรื่องเลย
Come on.
พวกแกนี่จะหาสร้างเรื่องผู้ที่บิดเบือนครั้งต่อไปสิท่า
Those black suits again.
ไอ้พวกชุดดำอีกแล้ว อ่ะ
What's a majestic?
ไอ้คำว่า Majestic คืออะไรอ่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่มันทำให้ฉันได้มีไอเดียนะคริปโต
Wait, let me grab
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ฉันให้เอากระดาษเขียนก่อนนะถ้าเกิดว่าแผนของเราสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ดีแล้วก็การหาอ่านใจมนุษย์นั้นอาจจะเป็นอะไรที่เป็นไปได้ยากเราต้องควบคุม หออะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะได้เข้าไปสู่สมองของมนุษย์ได้
Like a gas.
เออเหมือนแก๊สเลยแล้วเราจะทำยังไงอ่ะ
Believe your Ebongard.
ฉันคิดว่านายต้องตามไอ้พวกนี้ไปนะไอ้พวกนี้น่าจะรู้เส้นทาง ว่าคือ เขามีวิธีไอ้พวกมนุษย์เนี่ยมีวิธีป้องกันไม่ให้เราอ่านใจครับเพราะว่าเขาจะให้เราไปจัดการที่สถานีวิทยุโทรทัศน์ ได้แดชละดูบอกว่าเราต้องทำทำลายแล้วครับ ทำลายรถแล้ว เราต้องทำลายรถ
Black from escaping.
ทำลายรถทำลายรถ เออรถพังแล้วรถพังรถพังแล้วเอาเทปมาเรียบร้อยถึงเวลาที่เราต้องแฝงตัวเข้าไป ไปแล้วครับ ไปแล้วเว้ยไม่รู้แล้ว อืออืออือฉันเข้ามาแล้วฉันเข้ามาแล้ว มา เราจะควบคุมมนุษย์ทั้งบริเวณเขตเขตนี้เลยเนี่ย ใครวะ ผมหลับอยู่นี่วะเนี่ย คืออะไรเอ่ยสแกน Sleepy ครับสแกนสมองเรียบร้อย
Controlled by televised propaganda.
เออไม่ช้าก็เร็วนี้ฉันจะควบคุมสมองของมนุษย์ เออ
Those majestic agents.
เอาละ โดยใช้ของที่เราได้มานั่นเองครับ เอาละเราจะแปลงร่างเป็นเจ้านี่เลยดีไหม
Cannot allow the human race to be
อ่ะเรียบร้อย
experimental guinea.
เราต้องขับรถปะเนี่ย
They should be our guinea pigs.
Destroy Sleepy
Destroy Sleepy Ernst.
อ้าวเขาบอกให้เราจัดการ Sleepy Agent ครับไอ Agent ตรงนี้ เอาไงดี ต้องจะพานี่จมน้ำ เอาไงดีวะเดี๋ยว เราต้องฆ่าทีละคนทีละคนตรงนี้ก่อนแป๊บนึง เอาละมาเต้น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  เต้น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  ตูมเรียบร้อย เออ เรียบร้อย เออ อะไร ระเบิด นี่ระเบิดก่อน <laughs> ตำรวจไม่ได้เห็นเรื่องไงวะเนี่ย เอาละ เดี๋ยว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 เออเอาลืมพายนี่จมน้ำ
Broadcast mind control
เฮ้ย
to control their own people.
เอาละถึงเวลาที่เราจะกระจายเสียงเรียบร้อยแล้ว
Signals from this station,
ไปดูสิ
they hope to make the human population paranoid and aggressive.
เอาละ โอ้พวกมันกำลังทำให้มนุษย์นั้นเอ่อเกิดการกลัววิตกกันเกิดขึ้น
We beat Majestic at their own.
เราต้องรีบไปในพื้นที่นั้น
All right, Crypto.
เอาละคริปโตนี่คือแผนของเรา เราจะใช้สิ่งที่เรียกว่าโทรทัศน์ จัดการกันตรงนี้เพื่อให้มนุษยชาติได้รับรู้ถึงจักรวรรดิ Feron Empire ของเรา
If you can bend the antennae in the direction
ถ้านายถ้านายสามารถปรับคลื่นเสาอากาศให้เรียบร้อยไปยังเอ่อยานแม่ของเราได้มันจะเป็นจุดที่ดีที่เราจะสามารถควบคุมสมองของพวกมนุษย์ได้นะนะข่าวดีของเรา
The bad news is, for
ข่าวร้ายก็คือ พวกมนุษย์มันควบคุมอยู่นี่นะ
align the antennae.
เอาละเบนครับเบนครับ
Let's not
เรียบร้อย
get out there and bend some.
เบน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 มนุษย์มนุษย์มนุษย์อะไรแล้วมนุษย์
I pledge allegiance
มนุษย์มนุษย์มนุษย์อย่าอย่านะ นี่ มนุษย์จะได้รู้ความจริง ความจริงว่าเรามาแล้ว ตอนแรกเรามาอย่างสันติแต่พวกแกตอบโต้ด้วยลูกกระสุน ลูกตะกัว เราก็ต้องทำแบบนี้ เรียบร้อย กลับคืน มีเวลาหนึ่งนาที หนึ่งนาทีทันอยู่แหละ ทันอยู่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 
Rabbit ears. How will I know if the exact value
โอ้โห อีกสามเสาอีกสามเสา
expenses paid Cuban vacation is lower or higher than nine?
อีกสามเสาอีกสามเสาโอ้โห โอ้โหเสียวเว้ย mission mission ของเราคือห้ามตกด้วย
Crypto.
เอออย่าเพิ่งยอมแพ้คริปโต โอ้ย เอาละ โอเค เอาซ้ายขวาดี เอาซ้ายก่อน
Crypto.
ได้แล้วคริปโต
Of your
เอ้ย
cerebral ver-
ดีดีดี
You
บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวเป็นมดเขียว วี สาม
Forget to use my master's of economics.
โอ้โห เรียบร้อยเสาสุดท้าย จงรับรู้ถึงพลัง ยานแม่ของเรา
Here we go.
เอาละเตรียมพร้อม
Mission.
ส่งคลื่นความถี่
Signal downlink success.
สัญญาณของฟีรอนพร้อมแล้วเรียบร้อย เอาครับเรียบร้อยครับ
All right,
โอเคฉันพร้อมที่จะเพิ่มพลังใส่เรียบร้อยแล้วสัญญาณจะได้แข็งแกร่งกว่านี้เดี๋ยวก่อนคริปโตเออสัญญาณมันแข็งแกร่งเกินไปแต่มนุษย์มันมันมนุษย์มันอ่อนแอ ความความรู้สึกของมันมันไม่สามารถรับความถี่ได้ความถี่แบบนี้มัน
Quickly, Crypto.
เร็วคริปโต
Bend the antennae.
นายต้องรีบโอ้ระเบิด แต่ต้องรีบปรับบ่าเอ้ยรีบปรับเสาใหม่
Disgusting.
ระเบิดอือเละ
Crypto?
คริปโต
Crypto!
คริปโต
Where did you go?
แกอยู่ไหนวะ
Snack time.
เวลาอาหารยังไงล่ะ โอ้โหระเบิดกันหมดเลย เออ เรียบร้อย โอเค Freak Lightning Strike เอาละออกข่าวว่า <laughs> เขาเรียกว่าฟ้าผ่าอีกแล้วครับ ไม่อธิบายความจริงวะเฮ้ยเอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีคงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างข้างนี้เลยครับ ถ้าเกิดว่าลุงพีพากย์ผิดแปลผิดยังไงต้องขออภัยครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปกับ Destroy All Humans ครับ บ๊ายบายครับ
Fly to the top. Mm, nobody can push us down. Let's rise like an oak. We fear no ox or any soul.